ครับผมพาพี่น้องมาขอโชคนะครับ ในการจุดธูปขอโชคอยู่ที่ต้นกาฝากคุณนะครับกาฝากคุณกาฝากขนุนเด้อนะครับ พี่น้องก็จุดธูปไปแล้วนะครับเนาะนะครับ ช่วงแรกนะครับเขาก็ไปถ่ายทำนะครับถ่ายทอดนะครับ ให้การช่วงในในช่วงจุดธูปนะครับเราก็ว่าจุดธูปนะครับ ผมเขามาจุดธูปนะครับให้เบิ้งในช่วงสุดท้ายเลยนะครับเนาะครับ เดี๋ยวบ่ทันนะครับ จุดธูปแล้วนะครับเนาะพี่น้องก็ได้ตัวเลขตรงกับเลขดังเด้อนะครับ พี่น้องนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อนะครับ ตัวเลขจุดได้ก็คือ
มาขอโชค
หนึ่งสองห้านะครับ
เกี่ยวกับต้นคูณเจ้าพ่อเจ้าแม่กาฝาก
พี่น้องหนึ่งสองห้าครับ ซึ่งก็ได้ตรงกับตัวเลขหลายๆสำนักนะครับเนาะหรือว่าตัวเลขกับตรงกับอาจารย์ชัยยานะครับนะครับ
มาให้โชค
ผม
เจ้าพ่อเจ้าแม่กาฝากให้โชคนะคะ
ตรงเลข ตรงกับอาจารย์ชัยยาเด้อนะครับครับ หลังจากจุดธูปขอโชคกับกาฝากคูณนะครับ กาฝากขนุนนะครับถ้ามักถ้าชอบตัวเลขนะครับ เด้อนำไปลงทุนได้นะครับฟ้าวๆด่วนๆนะครับ เด้อพี่น้องนะครับมื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วนะครับเนาะเหลือเวลาอีกบ่กี่ชั่วโมงนะครับนะครับผมหนึ่งสองห้าครับพี่น้องหนึ่งสองห้า
งามขนาด
นะครับครับตรงกับเลขอาจารย์ชัยยาแล้วเด้อนะครับ พี่น้องบ่แน่นะครับ อาจจะออกอีหลีนะครับ ในงวดนี้นะครับหนึ่งสองห้าครับพี่น้องฟ้าวนะครับ ผมฟ้าวไปหาลงทุนได้นะครับครับผมหนึ่งสองห้าแล้วครับเด้อพี่น้องครับหนึ่งสองห้าหนึ่งสองห้าฟ้าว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 พี่น้องฟ้าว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 นะครับครับเราเฮ็ดคลิปสั้นๆนะครับ พี่น้องนะครับเฮ็ดคลิปสั้นๆให้พี่น้องได้นะครับเอาไปครับผมฟ้าวพี่น้องฟ้าวฟ้าวไปเลยครับ